สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญภา Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักครั้งใหม่ธาตุไฟ Ep2 นะคะ ธาตุไฟมีราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ คลิปนี้มีผลตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมถึงวันที่ 15 เมษายนนะคะ อันนี้บุญภาอ่านแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่แต่ละราศีจะอยู่ใต้คลิปนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมนะคะ มันไม่สามารถตรงกับทุกคนได้เนาะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอบคุณทุกการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ทีนี้เรามาดู พลังงานตัวตนของคุณกันก่อนนะคะ Judgment โอ้ไพ่ดีมากๆเลยนะคะ Judgment ไพ่แห่งการหลุดพ้นนะคะ 7 เหรียญ ราชินีถือถ้วย 1 ถ้วย 6 ไม้เท้า 2 ไม้เท้า The Hangman คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ Hermit Death ราชินีถือดาบ ชาวธาตุไฟนะคะ คุณมีพลังงานของ ดินน้ำลมไฟขึ้นมาหมดเลยนะคะ พลังงานของคุณโดยรวมแล้วนะคะ เป็นพลังงานที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ดินน้ำลมไฟอยู่ในตัวคุณหมดเลยนะคะ ในตัวของคุณมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรก็ตามนะคะ คุณจะปลอดภัยนะคะ คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ แล้วก็ไพ่ Judgment ขึ้นมาด้วยนะ ไพ่แห่งการหลุดพ้นนะคะ The Death แล้วก็ The Hangman นะคะ ที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุไฟบางท่านบางคนนะคะ คุณอาจจะพบเจอสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับคุณในชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินความรักนะคะ ชุดใหญ่เลยนะคะนี่ ปางตายเลยนะคะ The Death นะคะ The Death นี่ปางตายเลยนะคะ The Hangman ห้อยหัวอยู่กับตัวเองเลยนะคะนี่เจอมาอย่างหนักเลยนะคะสำหรับชาวธาตุไฟบางท่านบางคนนะ และทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้พบเจอมานั้นไม่ได้จบสิ้นลงแล้วนะตอนนี้นะคะไพ่พระฤาษีขึ้นมาไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Judgment ขึ้นมานะคะ คุณหลุดพ้นแล้วนะคะ คุณหลุดพ้นแล้วจากความทุกข์ความทรมานทั้งหลายที่คุณได้พบได้เจอมานะคะ ความเศร้าความเสียใจ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันได้จบสิ้นลงแล้วนะคะ มันได้จบสิ้นลงแล้ว คุณหมดวิบากกรรมแล้ว ที่ผ่านมาที่คุณพบเจอ อันนั้นคือวิบากกรรมเก่าของคุณนะคะ เพราะว่า Judgment ขึ้นมานะคะ วิบากกรรมเก่าของคุณ คุณได้ชดใช้มันหมดแล้วนะคะ ตอนนี้นะไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ คุณไม่ว่าคุณจะอยู่ไหน คุณจะไปไหน คุณจะมีความปลอดภัยนะคะ ณตอนนี้พลังงานของคุณนะคุณมีความสุขนะคะเนี่ยหนึ่งถ้วยและก็ราชินีถือถ้วยนะคะ ความสุขนะคะ ความสุขและความสบายใจนะคะนี่คุณมีความสำเร็จ ในชีวิตนะคะหกไม้เท้าคือความสำเร็จในชีวิต มีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะ มีเงินนะคะเพื่อนๆมีเงินนะคะ มีการงานขยับขยาย มีความมั่นคงนะคะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนที่ กล้าคิดกล้าตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว เป็นคนที่มีภาวะเป็นผู้นำในตัวเองนะคะทีนี้เรามาดูความรักของคุณกันนะคะ ขอดูความรักให้กับ ชาวธาตุไฟหน่อยค่ะ ขอดูดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟหน่อยค่ะ คุณได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะเพื่อนๆหนึ่งไม้เท้านะคะหนึ่งไม้เท้าแล้วก็หนึ่งถ้วยนะคะ ความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ดีนะคะเพื่อนๆความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ดี ราชินีถือดาบนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะบางท่านบางคนนะคะ คุณจะพบเจอคนรักที่เขาคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่มีภาวะเป็นผู้นำในตัวเอง เขาเป็นคนเก่งนะคะ ถึงแม้ว่าชีวิตของเขาจะมีอุปสรรครายล้อมก็ตาม เขาคนนี้เป็นคนเก่ง เขาสามารถฟันฝ่าไปได้นะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่มีแนวคิดที่ รักเดียวใจเดียวนะคะเพื่อนๆไม่เจ้าชู้นะคะ คนคนนี้นะคะ ไม่เจ้าชู้เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะคะ คุณจะพบเจอคนแบบนี้นะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ การันตีนะคะเพื่อนหนึ่งดาบมาการันตีว่าใช่ใช่คนคนนี้เขาเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะเนี่ยคุณจะได้พบเจอคุณจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับเขานะคะ คนคนนี้นะเขาเป็นคนที่ เข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ และเขาก็เป็นคนที่ เขาเป็นคนเข้มแข็งแข็งแกร่งแล้วเขายังเป็นคนที่มีความสดใสสดชื่นเบิกบานมีชีวิตชีวาอยู่ในตัวของเขาด้วยนะคะคนนี้นะ ราชินีถือไม้เท้านะคะ คุณอาจจะได้พบเจอคนทางไกลนะคะเพื่อนๆคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ เมื่อคุณได้พบได้เจอเขาแล้วนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนใจใหญ่ใจถึงนะเนี่ย ถ้าคุณทั้งสองคนได้พบได้เจอกันแล้วนะเขาคนนี้เขาจะมีคุณอยู่ ในใจเขาตลอดนะคนคนนี้นะคุณเชื่อใจเขาได้เลยนะคะ คนคนนี้ถ้าเขาเข้ามาในชีวิตของคุณเขารักคุณนะคะ เขารักคุณ รักคุณคนเดียวนะคะคนคนนี้นะ เขาเป็นคนที่ไม่เจ้าชู้นะคะ คนคนนี้เขาอาจจะอยู่ในธาตุไฟธาตุเดียวกับคุณเลยนะคะ เมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ หรือธาตุดินก็ได้นะคะธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ได้นะคะ เดเดทนะคะเนี่ยเข้าคนนี้นะคะเพื่อนๆคนที่คุณจะพบเจอเนี่ยเขาอาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเคยจบในเรื่องความรักมาก่อนนะคะเขาอาจจะได้เลิกลาหย่าร้างกับความรักของเขามาก่อนที่ผ่านมานะคะ จึงทำให้เขากลายเป็นคนที่ ไม่เจ้าชู้นะคะไม่เจ้าชู้เพราะว่าที่ผ่านมาเขาพบเจอความรักที่มันเจ็บปวดความรักที่มัน เศร้านะคะความรักที่มันทุกข์นะคะเนี่ย ทำให้เขา กับคนของเขาต้องเลิกลากันไปนะคะเขาจึงกลายเป็นคนที่ไม่อยากได้ความรักแบบนั้นอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะอยากได้ความรักที่มันเป็นคู่กันจริงๆอะไรประมาณนี้นะเนี่ย เขาไม่อยากจะได้ความรักที่เหมือนที่ผ่านมาเพราะว่าความรักที่ผ่านมามันทำให้เขาทุกข์นะคะนี่ทำให้เขาห้อยหัวอยู่กับตัวเองนะคะ The Hanged Man แล้วก็ The Death นะคะ ห้อยหัวอยู่กับตัวเองเลยเนี่ยทำให้เขาเครียดนะคะเนี่ยคนคนนี้เขาอยากจะมีความรักที่สร้างครอบครัวไปด้วยกันอย่างจริงจังนะคะเขาอยากจะ มีครอบครัวที่ดีนะคะเพื่อนๆเนี่ยเขาไม่อยากจะเสียใจเหมือนที่ผ่านมาอีกแล้วนะคะ6ถ้วยนะคะ6ถ้วยคือการง้อขอคืนดีของคนรักเก่านะคะหรืออาจจะเป็นคนรักเก่าในอดีตชาติก็ได้นะคะที่ตามกันมาตั้งแต่ชาติปางที่แล้ว นะคะคุณจะได้พบได้เจอนะหรือคนรักต่างวัยก็ได้นะคะคุณอายุน้อยกว่าเขาหรือเขาอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ ที่ผ่านมาคุณกับเขาอาจจะไม่ได้สนใจกันนะคะเพื่อนๆ5ดาบไม่แยแสไม่แคร์กันไม่ได้สนใจกันนะคะ เขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณก็ได้นะคะ ทำให้คุณต้อง move on จากเขาออกมานะคะและทำให้เขาพอคุณ move on ออกมาปุ๊บ พอเขาเห็นคุณอีกครั้งหนึ่งเขาเสียดายนะคะเพื่อนๆเขาเสียดายคุณเขาอยากจะกลับเข้ามาง้อคุณนะคะเขาอยากจะมาชัดเจนกับคุณที่ผ่านมาเขาไม่ชัดเจนกับคุณเพราะว่าเขาไปมีตัวเลือกทางเลือกเยอะณตอนนี้เขาอยากจะมาชัดเจนกับคุณเขาคิดว่าคุณนี่แหละ คือคนที่ ดีที่สุดของเขาอะไรประมาณนี้นะคะหนึ่งถ้วยแล้วก็ราชินีถือถ้วย คุณนี่แหละคือคนที่ดีของเขานะคะณตอนนี้เขาเลือกแล้วนะคะเพื่อนๆเขาเลือกแล้ว เขาตัดสินใจแล้วนะคะหนึ่งดาบนะคะ คุณนี่แหละคือคน ที่เขารอคอยคุณนี่แหละคือคู่ของเขาอะไรประมาณนี้นะคะนี่เขาจะกลับมาง้อคุณนะคะ The Lovers นะคะความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ลุ่มหลงนะคะเพื่อนๆเป็นความรักที่เห็นกันแล้วหัวใจก็ตู้หูนะคะเป็นความรักที่ โอ้วางกันไม่ลงเลยนะคะเป็นความรักที่โรแมนติกมากๆเลยนะคะคุณกับเขาทั้งสองคนนะคะเมื่อได้มาพบมาเจอกันแล้วนะคะคุณทั้งสองคนจะวางกันไม่ลงเลยนะคะจะคิดถึงกันนะคะ กลางคืนไม่หลับไม่นอนคิดถึงกันนะคะเป็นความรักที่ลุ่มหลงเป็นความรักที่ คือ คิดถึงกันคะนึงหากันอย่างมากมายนะคะ บางท่านบางคนอาจจะพบรักจากสื่อสารโลกออนไลน์ได้นะคะเพื่อนๆสองดาบนะคะ สองดาบคือการสื่อสารโลกออนไลน์นะคะ คนคนนี้นะคะเขาเป็นคนเก่งทำงานเก่งนะคะ เขาเป็นคนที่ขยันขันแข็งกระตือรือร้นขวนขวาย ทำงานทำอะไรล้วนแล้วแต่มีความสำเร็จนะคะราชาถือไม้เท้านะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ ความรักที่ดีนะคะเพื่อนๆนี้คุณจะพบเจอความรักที่ดี คุณจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ ความรักครั้งนี้มีความสบายใจ เขาคนนี้ มีความมั่นคงในชีวิต เขาเป็นคนนี้เป็นคนทำงานเก่ง ทำอะไรล้วนแล้วแต่มีความสำเร็จ คุณอาจจะพบเจอกันทางสื่อสารโลกออนไลน์ก็ได้ หรือ พบรักในเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ เขาคนนี้เป็นคนใจดีใจบุญนะคะ ชอบทำบุญนะคะ ชอบไหว้พระสวดมนต์ก็ได้นะคะ หรือคุณก็ได้นะคะ สลับกันได้นะคะเพื่อนๆสี่เหรียญ คนคนนี้ก็เป็นคนที่รู้จักคุณค่าของเงินนะคะ เป็นคนที่ฉลาดนะคะ ฉลาดในการใช้เงิน ฉลาดในการใช้จ่ายนะคะคนนี้นะ และถ้าเขากับคุณได้มาอยู่ร่วมกันแล้วนะคะ ได้พบได้เจอกัน ได้พูดคุยกันแล้วนะคะ เขาจะ ไม่ยอมปล่อยคุณนะคะ ไม่ยอมปล่อยคุณเด็ดขาดเลยนะคะ เด็กถือเหรียญ คนคนนี้เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรือคุณอายุน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ เด็กถือเหรียญ คนอายุน้อยนะคะ คนคนนี้เขาอยากจะสร้างครอบครัวอยู่กับคุณนะคะ เขาอยากจะมีความรักที่มีความสุขความสบายใจนะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ อย่างมีความสุขความสบายใจนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเขาพบเจอความรักที่มันทุกข์นะคะเพื่อนๆเขาไม่อยากได้ความรักแบบนั้นอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะนี่ เมื่อคุณกับเขาได้พบได้เจอกันได้พูดคุยกันแล้วนะคะ คุณกับเขาทั้งสองคนนะ คุณกับเขาทั้งสองคนจะมีความคิดถึงต่อกันอย่างมากๆเลยนะคะเพื่อนๆกลางคืนไม่หลับไม่นอนนะคะ คิดถึงนะคะ คิดถึงเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะคะนี่คุณเห็นกันแล้วคุณจะลุ่มหลงซึ่งกันและกันนะคิดถึงกันตลอดเลยนะคะ เป็นความรักที่โรแมนติกนะคะเพื่อนๆชาวธาตุไฟนะคะ คุณจะได้พบเจอความรักที่โรแมนติก ความรักที่ลุ่มหลง ความรักที่แต่เป็นความรักที่ดีนะคะ ความรักที่ลุ่มหลง แต่เป็นความรักที่ดีเพราะคู่แท้นะคะหนึ่งถ้วยคือคู่แท้นะคะ ราชาถือดาบ คุณได้พบคู่นะคะเพื่อนๆ ราชาถือดาบราชินีถือดาบคุณได้พบคู่นะคะเพื่อนๆคู่ที่มีจิตใจเข้มแข็งแข็งแกร่ง มีภาวะเป็นผู้นำ คู่ที่ มีจิตใจตรงกันนะคะเพื่อนๆนี่มีแนวคิดที่รักเดียวใจเดียวไม่เจ้าชู้นะคะ อยากจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ อยากจะเริ่มต้นความรักที่ดี เป็นความรักครั้งใหม่ เป็นความรักที่ดีอะไรประมาณนี้นะคะอยากจะสร้างครอบครัวอยู่กับคุณนะคะ อยากจะแต่งงาน อยากจะ สร้างครอบครัวลงเรือลำเดียวกับคุณนะคะคนคนนี้เนี่ยเขาคิดถึงเขาดึงหาคุณอย่างมากมายเลยนะคะนี่เขามีความปรารถนา และลุ่มหลงคุณอย่างมากๆเลยนะคะ คิดถึงตลอดเลยนะคะ เมื่อคุณทั้งสองคนได้พบได้เจอกันแล้วนะคะ เป็นคู่ที่สู้ชีวิตไปด้วยกันนะคะ เป็นคู่ที่เสมอกันนะคะเพื่อนๆราชาถือเหรียญแล้วก็ราชินีถือเหรียญ The Sun ขึ้นมานะคะ The Sun ความรักที่ดีนะคะเพื่อนๆความรักที่ดี ความรักที่ ใช่คู่กันเลยนะคะ ความรักที่เป็นเนื้อคู่กันเลย คุณทั้งสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะคะเพื่อนๆเนื้อคู่กัน The Sun เนี่ยจูงมือกันไปดูหนังนะคะ Wheel of Fortune Wheel of Fortune ความรักที่ดี ความรักที่ชะตาฟ้าลิขิตให้คุณทั้งสองคนได้มาพบมาเจอกันนะคะ ความรักที่ดีมากๆเลยนะคะ คนคนนี้เขาเจ็บมาก่อนนะคะเพื่อนๆนี่เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ หรือคุณทั้งสองคนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเหมือนกันก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่10 ดาบเขาก็เจ็บมาก่อน เจ็บปวด เจ็บปางตายเลยในเรื่องของความรักนะคะ ที่ผ่านมานะ แต่ณตอนนี้เนี่ยเขาอยากจะมาเริ่มต้นความรักใหม่กับคุณนะเขาอยากจะได้ความรักที่ดีนะคะเพื่อนๆเขาไม่อยากจะเจอความรักที่เหมือนที่ผ่านมาอีกแล้ว มันเจ็บนะคะเพื่อนๆมันเจ็บปางตายเลยอะไรประมาณนี้นะเขาอยากจะได้ความรักที่ดี ไปไหนไปกันลงเรือลำเดียวกันอะไรประมาณนี้นะเป็นความรักที่มีความสุข เขาอยากจะได้คู่แท้ค่ะเพื่อนๆเขาอยากจะได้คู่แท้นะคะ แต่เขาก็ได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขาคนนี้เขาอาจจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้นะคะ The Hermit ขึ้นมานะ เขาอาจจะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ว่าขอให้พบเจอคู่แท้เขาก็จะได้พบเจอคู่แท้แล้วนะคะ ก็คือคุณนะคะ ได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ร่วมกันนะคะ เนี่ย ที่ผ่านมาเขาเจอความรักที่ไม่สนใจกันนะเป็นความรักที่มันต่างคนต่างไป ความรักที่ มันคล้ายๆกับว่า มีความรักเหมือนไม่มีอะไรประมาณนี้นะคะทำให้เขาเจ็บเนี่ย ทำให้ต่างคนต่างฝ่ายต่างเดินออกจากกันไปนะคะ เด็กถือไม้เท้า เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ด้วยความสดใสสดชื่นเบิกบานมีชีวิตชีวานะคะ ความรักลุ่มหลงเอาไปตรงนี้นะคะ The Tower เนี่ยเขาจบความรักมานะคะเพื่อนๆเนี่ยเขาจบมาเขาเสียใจนะคะเพื่อนๆที่ผ่านมาเขาเสียใจอย่างมากเลยนะคะ บางท่านบางคนอาจจะพบเจอความรักจากสื่อสารโลกออนไลน์นะคะ ราชินีถือเหรียญนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีมรดกทรัพย์สินเงินทองนะคะเพื่อนๆ เขารวยนะคะคนคนนี้นะเขารวยเขามีมรดกทรัพย์สินเงินทองนะคะ คุณจะได้พบเจอนะคะ เนี่ยรวยนะคะ9เหรียญนะคะ9เหรียญคนคนนี้เขารวยนะคะ The Emperor นะคะ คนคนนี้อาจจะอยู่ในราศีเมษลัคนาเมษก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะเพื่อนๆต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะเพื่อนๆ The Emperor สองไม้เท้าความสัมพันธ์แบบหุ้นส่วนอาจจะพัฒนามาเป็นแฟนนะคะเพื่อนๆบางท่านบางคนพบเจอรักในที่ทำงานนะคะ สี่ไม้เท้าการเฉลิมฉลองการแต่งงานนะคะเขาอยากจะแต่งงานกับคุณนะคะ เมื่อคุณทั้งสองคนได้มาพบมาเจอกันแล้วนะคะ เขาอยากจะแต่งงานกับคุณ เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือคู่ของเขานะคะ คือความรักที่ดีของเขาอะไรประมาณนี้นะคะ เขาจะสู้นะคะเพื่อนๆความรักครั้งนี้นะ สู้จนให้ความรักครั้งนี้ กับคุณกับเขาได้แต่งงานกันนะคะสี่ไม้เท้านะคะ The Hermit นะคะนี่เขาคนนี้นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ ชอบทำบุญไหว้พระสวดมนต์ก็ได้นะคะ หรือคุณทั้งสองคนเหมือนกันก็ได้นะคะ ชอบทำบุญไหว้พระสวดมนต์เหมือนกันก็ได้นะคะ 7เหรียญเนี่ยเขาจะคอยดูแล take care คุณนะคะเพื่อนๆเมื่อคุณกับเขาทั้งสองคน ได้มาพบมาเจอกันแล้วนะคะคุณทั้งสองคนนะคะจะคอยดูแล take care กันอย่างดีเลยนะคะ ความรักที่ดีนะคะเพื่อนๆถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ เพราะบ้านอยู่ใกล้ถนนนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะบางท่านบางคนนะคะคุณจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะความรักครั้งนี้นะคะคุณทั้งสองคนนะเป็นคู่กันนะคะเป็นความรักที่ดีนะคะความรักครั้งนี้นะคะ คุณจะพบเจอคนรักที่เข้าคนนี้นะคะเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะคะมีแนวคิดเหมือนคุณเลยนะคะคุณก็เป็นคนที่ รักเดียวใจเดียวนะคะไม่อยากจะได้ความรัก เหมือนที่ผ่านมาอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะคุณทั้งสองคนนะคะที่ผ่านมาอาจจะพบเจอความรักที่มัน เลิกลาหย่าร้างกันไปความรักที่มันทุกข์นะคะ ความรักที่มันเศร้าความรักที่เจ็บปางตายเลยอะไรประมาณนี้นะคะทำให้ความรักของคุณ หรือความรักของเขาต้องเลิกลาหย่าร้างกันไปอะไรประมาณนี้คุณทั้งสองคนไม่อยากเจอความรักเหมือนที่ผ่านมาอีกแล้วนะคะคุณทั้งสองคนอยากได้ความรักที่เป็นคู่กันจริงๆเป็นความรักที่ อยู่ด้วยกันยืดยาวอะไรประมาณนี้นะคะความรักของคุณทั้งสองคนนี้เป็นความรักที่ เป็นคู่กันนะคะเป็นคู่กัน Wheel of Fortune นะคะเป็นความรักที่เป็นคู่กันเป็นความรักที่พรหมลิขิตให้คุณทั้งสองคนได้มาพบมาเจอกันนะคะเป็นความรักที่เมื่อคุณทั้งสองคนได้พบเจอกันแล้วนะคะ จะเป็นความรักที่มีความลุ่มหลงต่อกันมากๆเลยนะคะเป็นความรักที่ มีความปรารถนาซึ่งกันและกันนะคะเห็นกันแล้วนะคะวางกันไม่ลงเลยนะคะเพื่อนๆเป็นความรักที่โรแมนติกนะคะโรแมนติกมากๆเลยนะคะนี่คุณทั้งสองคนเมื่อได้พบได้เจอกันแล้วคุณจะวางกันไม่ลงเลยนะคะและคุณจะคิดถึงกันนะคะคิดถึงกันนอนไม่หลับนะคะ คิดถึงว่านี่แหละคือคู่ของฉันฉันได้พบแล้วนะคะนี่แหละคือคู่ของฉัน คนที่ฉันเฝ้ารอมานานอะไรประมาณนี้นะคะคุณจะคิดถึงกันตลอดเลยนะคะคุณทั้งสองคนเมื่อได้อยู่ร่วมกันแล้วนะคะคุณจะพากันสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะคะคุณจะมีมรดกทรัพย์สินเงินทองนะคะราชินีถือเหรียญแล้วก็9เหรียญนะคะ The Sun นะคะและ Wheel of Fortune นะคะคุณจะมีมรดกทรัพย์สินเงินทองนะคะคุณจะมีบ้านมีรถนะคะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะเฉลิมฉลองการแต่งงานนะคะหกไม้เท้านะคะ สำหรับบางท่านบางคนนะคะ ที่คนที่ หันหลังให้คุณไปนะคะ คนที่เข้าคนนั้นนะคะ อาจจะ มีตัวเลือกทางเลือกเยอะก็ได้นะคะ เขาเลยไม่สนใจคุณที่ผ่านมานะคะ ทำให้คุณอยู่ไม่ได้นะคะเพื่อนๆทำให้คุณอยู่ไม่ได้ทำให้คุณมุกอ่อนออกมาจากเขานะคะหกไม้เท้านะคะทำให้คุณมุกอ่อนออกมาจากเขานะคะทำให้ พอคุณมุกอ่อนมาปุ๊บเนี่ยทำให้เขา เสียดายนะคะเพื่อนเสียดายว่าตอนที่คุณอยู่เขาไม่ได้สนใจคุณเลยนะคะ5เหรียญนะคะไม่แยแสไม่สนใจคุณเลยทำให้คุณเสียใจนะคะ3ดาว ทำให้คุณเสียใจทำให้คุณผิดหวังทำให้คุณ move on ออกมาและทีนี้พอคุณ move on ออกมาปุ๊บนะคะ เขาอาจจะเห็นคุณทางใดทางหนึ่งนะคะเห็นคุณนะมีพลังงานของความสดใสสดชื่นเบิกบานมีชีวิตชีวา คุณเป็นคนสวยคนหล่อขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะเนี่ยทำให้เขาหวนคิดเสียดายคุณนะคะ อยากจะกลับมาง้อคุณนะคะ6ถ้วยนะคะอยากจะกลับมาง้อคุณนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเข้าไปดีลกับคนอื่นเข้าไปพูดไปคุยกับคนอื่นแล้วคนอื่นเขาไม่ได้สนใจเขาเหมือนคุณเลยนะคะพอคนอื่นไม่ได้สนใจเขาเหมือนคุณเลยที่นี้เขาก็หวนคิดถึงคุณนะคะเห็นหวนคิดถึงคุณพอมาเจอคุณคุณสวยขึ้นคุณหล่อขึ้นอีกโอ้อยู่ไม่ได้นะคะตอนนี้คิดถึงคุณอย่างมากเลยนะคะ The Moon นะคะคิดถึงคุณอย่างมากๆเลยกลางคืนนอนไม่หลับเลยนะคะคิดถึง นี่อยากมาหาคิดถึงนะคะ The Lover นะคะ คิดถึงอย่างมากมายอยากจะกลับมาง้อมาขอคืนดีคุณนะณตอนนี้เข้าจบตัวเลือกทางเลือกของเขาหมดแล้วนะคะ The Death และก็ The Hangman นะคะจบตัวเลือกทางเลือกของเขาหมดแล้วเพราะว่าคนตัวเลือกทางเลือกของเขาอะ ที่เข้าไปดิวด้วยไม่ใช่คู่ของเขาอะไรประมาณนี้ณตอนนี้เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือคู่ของเขานะคะเขาจะกลับมาง้อมาขอคืนดีคุณนะคะเขาเข้ามาครั้งนี้นะคะจะนำความรักที่ดีๆมามอบให้กับคุณนะคะเนี่ยเขาอยากจะแต่งงานอยากจะสร้างครอบครัวอยู่กับคุณอย่างจริงจังอยากจะลงเรือลำเดียวกับคุณไปไหนไปกันนะคะนี่สร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะมีบ้านหลังใหญ่เลยนะคะมีมรดกทรัพย์สินเงินทองมีบ้านหลังใหญ่เลยนะคะนี่ณตอนนี้เขาคิดได้ณตอนนั้นที่คุณอยู่เขาก็ไม่ได้สนใจคุณนะคะพอคุณออกมาปุ๊บเขาถึงรู้ว่าคุณนี่แหละคือคนที่ดีที่สุดนะคะ คือคนที่ดีที่สุดของเขาอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับบางท่านบางคนที่ ฉันก็อยากจะมีเหมือนกันความรักครั้งใหม่แต่ณตอนนี้ฉันยังไม่มีเลยอะไรประมาณนี้นะฉันอยากจะเจอจังเลยนะคะ แต่คุณจะเจอนะคะเพื่อนคุณจะได้พบรักครั้งใหม่นะคะหนึ่งถ้วยนะคะความรักครั้งใหม่เนี่ยเมื่อถึงเวลานะคะว่า Wheel of Fortune ชะตาฟ้าลิขิตนะคะจะให้คุณ ทั้งสองคนได้มาพบมาเจอกันเมื่อถึงเวลานะคะเมื่อคุณทั้งสองคนได้มาพบมาเจอกันนะคะคุณทั้งสองคนจะวางกันไม่ลงเลยนะคะคุณทั้งสองคนจะคิดว่านี่แหละคู่ของฉันนี่แหละคือ ความรักที่ดีของฉันอะไรประมาณนี้นะคะนี่คุณจะวางกันไม่ลงเลยคุณจะมีความลุ่มหลงต่อกันอย่างมากๆเลยนะคะนี่ สำหรับบางท่านบางคนนะคะที่ยังไม่ได้พบรักเลยคุณจะพบนะคะ พบรักโดยบังเอิญก็ได้นะคะบางท่านคนอาจจะพบรักจากสื่อโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ2ดาบแล้วก็3เหรียญนะคะสื่อสารโลกออนไลน์หรือจะพบรักจากชาวต่างชาติก็ได้นะคะ The Emperor นะคะชาวต่างชาติต่าง ถิ่นต่างแดนต่างศาสนาก็ได้นะคะ อาจจะพบรักจากคนทางไกลก็ได้นะคะเนี่ยบางท่านคนนะคุณจะได้พบเมื่อถึงเวลานะคะเมื่อถึงเวลาชะตา ฟ้าลิขิตจะให้คุณทั้งสองคน นำคุณทั้งสองคนมาบรรจบกันได้มาพบมาเจอกันนะคะ เป็นความรักที่ดีความรักครั้งนี้คุณทั้งสองคนเป็นคู่กัน อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความผาสุกความเจริญรุ่งเรืองนะคะมีเหรียญนะคะมีเงินเยอะเลยนะคะ มีความสุขความอุดมสมบูรณ์ มีความเจริญรุ่งเรือง เป็นความรักที่หนุนนำกันนะคะเพื่อนๆหนุนนำกันจับมือกันเดิน ไปข้างหน้านะคะ จะไม่ทิ้งกันอะไรประมาณนี้นะเป็นความรักที่มีความผาสุกเป็นความรักที่ดีมากๆเลยนะคะ นี่คือความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุไฟนะคะ ดีมากๆเลยนะคะนี่คุณจะพบคู่ที่ดีคู่ที่ อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ มีแต่ความผาสุกนะคะ The Sun ขึ้นมานะคะ มีแต่ความผาสุกมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง เป็นคู่ที่หนุนนำกันจับมือกันเดินหน้านะคะ สร้างครอบครัวไปด้วยกันมีมรดกทรัพย์สินเงินทองนะคะ มีความสุขการเฉลิมฉลองนะคะ รักกันมากๆเลยนะคะ มีความรักที่ดีๆ ให้กันเป็นความรักที่รักเดียวใจเดียวนะคะ คุณทั้งสองคนนะคะ คุณจะพบเจอความรักที่รักเดียวใจเดียวนะคะ นี่คือความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุไฟนะคะ จบแล้วนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณทุกการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ